เอาละครับ พอเราพูดถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยภาพแรกที่หลายคนนึกถึงคืออะไรครับ ก็คงเป็นการเอามอเตอร์ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆ มาใส่แทนที่เครื่องยนต์เดิมๆใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับ Honda แล้ววิสัยทัศน์ของเขามันไปไกลกว่านั้น ไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่คือเรื่องราวของแนวคิดที่อาจจะมาพลิกโฉมโลก 2 ล้อไปเลยก็ได้กับ Honda EV Outlier Concept ครับ
โอเค ก่อนจะไปดูตัวคอนเซปต์สุดล้ำเนี่ยนะ เราต้องมาทำความเข้าใจโจทย์ใหญ่กันก่อนครับ คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของ Honda เจ้าเดียวนะครับ แต่มันเป็นความท้าทายของโอ้โห ทั้งอุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์เลยก็ว่าได้ มันไม่ได้จบแค่การเปลี่ยนแหล่งพลังงานนะ แต่เป็นการตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยรู้จักเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เลยล่ะครับ
และนี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยคำถามที่ทีมออกแบบของ Honda ที่นำโดยคุณยุยะสุซุมิเขาพยายามจะหาคำตอบให้ได้คำถามนั้นก็คือเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปสู่ยุคไฟฟ้าแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์มันควรจะกลายเป็นอะไรกันแน่ เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแล้วนะ แต่มันคือการกลับไปสู่แก่นแท้เลยว่าการขับขี่มันคืออะไรกันแน่ สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เราเห็นภาพชัดมากๆเลยครับคือในโลกยุคเก่าเนี่ยเครื่องยนต์มันคือหัวใจของทุกอย่างเลยใช่ไหมครับแต่พอมาเป็นโลกยุคใหม่ปุ๊บแบตเตอรี่กลายเป็นศูนย์กลางแทน ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันสำคัญมากเพราะมันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆแบบมหาศาลเลย ถ้าเราแค่คิดง่ายๆว่าเอามอเตอร์ไฟฟ้าไปใส่ในโครงสร้างเดิม มันก็เท่ากับว่าเรากำลังทิ้งโอกาสทองในการสร้างอะไรใหม่ๆไปเลยนะ น่าเสียดายแย่เลย
แล้วเพื่อที่จะตอบคำถามสุดยิ่งใหญ่นั้น Honda เขาก็เลยให้คำตอบกลับมาครับ เป็นคำตอบที่ต้องบอกว่ากล้าหาญมาก แล้วก็ฉีกทุกกฎเกณฑ์เดิมๆที่เคยมีมาเลย และคำตอบนั้นก็คือแนวคิดที่ชื่อว่า EV Outlier นี่แหละครับ
คือแค่ชื่อก็บอกทุกอย่างแล้วนะครับ Outlier เนี่ยมันแปลตรงๆเลยว่าตัวนอกคอกหรือสิ่งที่อยู่นอกกลุ่มครับคือไม่ตามใครเลย เป้าหมายของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้ดีขึ้นนะ ไม่ใช่เลย แต่เป็นการสร้างยานพาหนะประเภทใหม่ขึ้นมาเลย ชนิดที่ว่าแตกต่างจากทุกอย่างที่เราเคยเห็นบนถนนมาทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้
คำพูดของคุณยุยะสุซุมิที่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์นี้ ผมว่ามันสะท้อนความตั้งใจได้ชัดเจนสุดๆเลยนะ คือเขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้มองว่าไอ้เจ้าฟุซึงเนี่ยเป็นแค่มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ แต่พวกเขามองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของยานยนต์ประเภทใหม่ทั้งหมดเลยต่างหาก เอาล่ะ ทีเนี้ยมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือเบื้องหลังของไอเดียสุดล้ำนี่แหละครับ คือมันไม่ได้เกิดในห้องประชุมน่าเบื่อๆทั่วไปนะ แต่มันมาจากกระบวนการพิเศษที่เรียกว่าไวกายะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของ Honda มากๆเลยครับ มันคือการเปิดพื้นที่ให้ทุกคนไม่ว่าจะตำแหน่งไหนมานั่งถกเถียงกัน ระดมสมองกันแบบอิสระเต็มที่เพื่ออะไรก็เพื่อทลายกำแพงความคิดแบบเดิมๆนั่นเอง แล้วเพื่อให้มั่นใจว่าจะรีเซ็ตความคิดเดิมๆได้จริงๆนะครับ Honda เขาก็เลยตั้งใจรวบรวมทีมงานที่แบบหลากหลายสุดๆมาเลย มีใครบ้าง มีทั้งนักออกแบบมอเตอร์ไซค์โดยตรง มีนักออกแบบผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับรถเลยก็มี แล้วก็มีแม้กระทั่งนักออกแบบจากต่างประเทศด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ได้มุมมองที่มันสดใหม่จริงๆไงครับ จะได้ไม่ถูกตีกรอบด้วยคำว่ามอเตอร์ไซค์แบบที่เราคุ้นๆกัน โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าใจ ที่มาที่ไปกันแล้วนะ คราวนี้เรามาถึงส่วนที่ผมว่าน่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว นั่นก็คือหัวใจของคอนเซปต์นี้เลย ซึ่งขอบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์สวยๆ หรือเทคโนโลยีล้ำๆนะครับ แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ feeling ที่เราจะได้รับตอนที่ได้ขับขี่มันจริง ๆ
ภารกิจหลักเป้าหมายสูงสุดของการออกแบบนี้เลยนะ คือการสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่มันแปลกใหม่แบบสิ้นเชิงไปเลยครับ เป็นความรู้สึกที่มอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปที่เราเคยขี่กันมาทั้งชีวิต ไม่มีวันไม่มีวันให้ได้เลย
และประสบการณ์ใหม่ที่ว่าเนี่ยมันมี 3 แกนหลักๆเลยครับ 1 คือ gliding ครับ ลองนึกภาพการพุ่งทะยานไปข้างหน้าแบบนุ่มนวลแล้วก็เงียบกริบเหมือนเครื่องร่อนเลย อย่างที่ 2 คือ ecstasy อันนี้คือความรู้สึกสุดเหวี่ยงอัตราเร่งที่มันดึงแบบหลังติดเบาะกันไปเลย และสุดท้ายแกนที่ 3 คือ low ท่าขี่ที่มันต่ำเตี้ยเรี่ยดิน จนให้มุมมองความเร็วที่มันไม่เหมือนอะไรที่เคยเจอมาก่อนเลย ซึ่งต้องย้ำเลยนะครับว่าทั้ง 3 ความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้านี่แหละ
เอาล่ะ แล้ว Honda เขาเปลี่ยนความรู้สึกที่เป็นนามธรรมพวกนั้นให้กลายมาเป็นดีไซน์ เป็นชิ้นส่วนต่างๆ ที่เราจับต้องได้บนตัวรถจริง ๆ ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่ความรู้สึกที่เร้าใจสุดๆก่อนเลยนั่นก็คือ ecstasy ครับ โจทย์ของทีมออกแบบก็คือจะทำยังไงจะออกแบบยังไงให้คนขี่สามารถควบคุม แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลขนาดนี้ออกมาได้แบบเต็มที่ แล้วก็ยังต้องปลอดภัยด้วย
คำตอบของเขาก็คืออย่างแรกเลย ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อน 2 ตัวครับ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลย เพื่อสร้างแรงบิดที่มันมหาศาลแบบทันทีทันใด 2 มีเบาะนั่งแบบ bucket seat ที่มันจะโอบตัวคนขี่ไว้เพื่อรองรับแรง G หนักๆ และที่ผมว่ามันล้ำสุดๆไปเลยนะ คือมันสร้าง feeling การเข้าโค้งแบบใหม่หมดจดที่ใช้สะโพกของเราเนี่ยเป็นจุดหมุนคิดดูสิครับมันจะรู้สึกยังไง
โอเค ต่อกันที่อีกแกนหลักหนึ่งนั่นก็คือ low หรือความต่ำเตี้ยนั่นเองครับ ตรงนี้แหละที่ทีมออกแบบเขาได้ใช้ประโยชน์จากอิสระของการเป็นรถไฟฟ้าแบบเต็มที่เลย เพราะมันไม่มีข้อจำกัดเรื่องตำแหน่งเครื่องยนต์ใหญ่ๆ มาเกะกะแล้วไงครับ มันเลยทำให้พวกเขาสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคนขี่กับพื้นถนนไปได้แบบสิ้นเชิงเลย ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคืออะไร คือเบาะนั่งที่มันต่ำมากๆ ต่ำจนระดับสายตาของคนขี่เนี่ยแทบจะขนานไปกับพื้นถนนเลย ลองนึกภาพตามดูสิครับ มันจะสร้างความรู้สึกของความเร็วที่มันดิบมันเร้าใจกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่าเลย แล้วเขายังจงใจออกแบบให้ส่วนหน้าของรถมันดูใหญ่ๆหนาๆเพื่อขับเน้นให้เห็นว่าเฮ้ยตำแหน่งคนขี่มันต่ำนะ มันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถมากๆเลยนะ
ทีนี้มาดูที่ห้องคนขับหรือ cockpit กันบ้าง คือทุกอย่างนี่มันตะโกนคำว่าอนาคตออกมาดัง ๆ เลยครับ อย่างแรกเลยแดชบอร์ดที่มันกว้างทำให้มุมมองมันโปร่งโล่งสุดๆ 2 ไม่มีกระจกมองข้างแล้วนะครับ ใช้กล้องแทนเท่มาก 3 มีหน้าจออัจฉริยะที่บอกข้อมูลได้ลึกมากๆ อย่างเช่น องศาการเอียงรถตอนเข้าโค้ง และที่เจ๋งไปกว่านั้นอีกคือ มันสามารถปรับการตั้งค่าต่างๆ ให้เข้ากับทักษะของคนขี่แต่ละคนได้ด้วย สุดยอดไปเลย
พอเราลองถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมดนะ เราจะเห็นเลยว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่การออกแบบมอเตอร์ไซค์คันใหม่แล้วล่ะ แต่มันคือการพยายามตั้งคำนิยามใหม่ให้กับบทบาทของมอเตอร์ไซค์ในโลกแห่งการเดินทางของอนาคตเลยต่างหาก
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ไปตอกย้ำปรัชญาของ Honda ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ผ่านคำพูดของคุณซูซูมิอีกครั้ง ที่เขาบอกว่าภารกิจของ Honda คือการเป็นผู้บุกเบิกการสร้างสรรค์คุณค่าใหม่ๆ ในพื้นที่ที่มันยังไม่เคยมีใครเข้าไปสำรวจมาก่อน นี่แหละครับคือจิตวิญญาณของเขา
ฉะนั้นนะครับประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะสรุปให้ฟังก็คือ EV Outlier Concept เนี่ยมันไม่ใช่การต่อยอดจากของเดิมเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือการจินตนาการขึ้นมาใหม่ทั้งหมด มันคือการตั้งคำถามว่า ยานพาหนะส่วนบุคคล มันจะเป็นอะไรได้อีกบ้างนะ
และสุดท้ายนะครับ ในเมื่อ Honda กล้าที่จะคิดใหม่ทำใหม่กับสิ่งที่หลายคนอาจจะมองว่ามันก็สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว อย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันก็ทำให้เราอดคิดตามไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีอะไรอีกบ้างนะ รอบๆตัวเราเนี่ยที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังรอคอยให้ใครสักคนมาจินตนาการมันขึ้นมาใหม่แบบพลิกโลกไปเลยก็ได้ น่าคิดนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องแนวคิดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุดที่น่าจับตามากจาก Honda ค่ะ ตัว EV Outlier Concept ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Japan Mobility Show 2025 นี่เอง
ครับ เป็นคอนเซปต์ที่ต้องบอกว่าสร้างเสียงฮือฮาพอสมควรเลยนะครับ เพราะดูเหมือนว่า Honda เขาไม่ได้แค่อยากจะทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตามกระแสเฉยๆ แต่เหมือนกำลังจะสร้างนิยามใหม่ให้ประสบการณ์การขับขี่เลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของคุณยูยะซึซุมินะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้นำโครงการหรือ LPL ของโปรเจกต์นี้โดยตรงเลย เรามาลองดูกันค่ะว่า วิสัยทัศน์ใหม่ที่ Honda เขาเรียกว่าประสบการณ์การขับขี่แบบใหม่หมดจดเนี่ย แล้วก็ความพยายามที่จะท้าทายกรอบเดิมๆของมอเตอร์ไซค์มันคืออะไรกันแน่
ครับ แค่ชื่อ Outlier ที่แปลว่าพวกนอกคอก หรือพวกที่แตกต่างเนี่ย ก็บอกใบ้ไกลๆแล้วนะครับ ว่านี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนจากสันดาปมาเป็นไฟฟ้าธรรมดา แต่คือการสร้างสิ่งใหม่จริง
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มที่จุดกำเนิดเลยดีไหมคะ แนวคิดนี้มันต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้าหรือว่าเป็นการคิดใหม่ทำใหม่หมดเลยคะ
ๆ คุณซึซึมิเขาบอกว่าจริง ๆ มันก็มีการพัฒนามาจากพวก EV Fun หรือ EV Urban Concept ที่เคยโชว์ไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำต่อจากรุ่นไหนเป็นพิเศษหรอกครับ คือโครงการนี้มันเริ่มจากคำถามที่ท้าทายกว่านั้นเยอะเลย ประมาณว่าจะสร้างความประหลาดใจและความตื่นเต้นให้กับลูกค้าได้ยังไง โดยเน้นที่คุณค่าที่มันมาจากความเป็น EV โดยเฉพาะเลย
อ๋อ หมายความว่าจุดตั้งต้นมันไม่ใช่แค่เรามาทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันเถอะ แต่เป็นพลังงานไฟฟ้ามันให้อะไรที่เครื่องยนต์สันดาปให้ไม่ได้บ้างนะ แล้วค่อยออกแบบจากตรงนั้น
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย เป็นการมองหาศักยภาพใหม่ๆของ EV ก่อนเลย แล้วกระบวนการพัฒนาก็น่าสนใจมากนะครับ เขาใช้คำว่าต้องให้ทีมงานเนี่ยรีเซ็ตค่าเดิมกันก่อนเลย
รีเซ็ตความคิดเดิมๆเกี่ยวกับการออกแบบมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
ใช่ครับ คือเหมือนกับว่าต้องลืมกรอบเก่าๆไปก่อน โครงการนี้เขาดึงคนจากหลายส่วนมากๆเข้ามาเลยนะ ทั้งนักออกแบบมอเตอร์ไซค์เอง นักออกแบบจากฝั่ง Power Products แล้วก็มีดีไซเนอร์จากต่างประเทศด้วย แล้วก็ใช้แนวทางที่เรียกว่าไวกายา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงของ Honda เขาอยู่แล้ว
อ๋อ วายกายาที่เป็นการระดมสมองแบบเปิดอกเปิดใจ ไม่ต้องยึดติดตำแหน่งเพื่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือแลกเปลี่ยนกันข้ามสายงาน ข้ามวัฒนธรรมกันไปเลย เพื่อให้มันทลายกำแพงความคิดเดิมๆออกไปให้ได้ เป้าหมายหลักๆ คือการหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ EV มันเปิดทางให้ ซึ่งมันต่างจากการพัฒนาเพื่อผลิตจำนวนมากๆ หรือ mass production ที่อาจจะมีข้อจำกัดเยอะกว่า โครงการนี้ก็เลยค่อนข้างยืดหยุ่นมาก เน้นไปที่อนาคตเลยทำให้เกิดวิสัยทัศน์ที่กระบวนการพัฒนาแบบปกติอาจจะไปไม่ถึงจุดนั้นได้
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือดีไซน์ที่มันฉีกแนวออกมาอย่างที่เราเห็นใน EV Outlier Concept นี้เองสินะคะ ซึ่งดูแล้วมันก็ต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่วไปจริงๆแหละค่ะ
ที่เน้นเรื่องฟังก์ชันเป็นหลักนะครับ แต่สำหรับ Outlier เนี่ยมีการเพิ่มเป้าหมายเรื่องคุณค่าเฉพาะของ EV กับประสบการณ์ขับขี่ใหม่เข้าไปอีก ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ตกผลึกออกมาเป็น 3 แนวคิดหลักๆ ครับ คือ gliding ecstasy แล้วก็ low
Gliding การร่อน Ecstasy ความเร้าใจ Low ความต่ำ โห ฟังดูน่าสนใจจังค่ะ เล่าเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ เริ่มที่ gliding ก่อนเลย มันคืออะไรคะ
Gliding เนี่ยมันสื่อถึงความรู้สึกเหมือนเรากำลังร่อนไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวลมากๆครับ เงียบสงบ ด้วยการส่งกำลังที่มันราบรื่นของมอเตอร์ไฟฟ้า การเปลี่ยนผ่านระหว่างเร่งความเร็ว ลดความเร็วหรือตอนเข้าโค้งเนี่ย มันจะ smooth มากๆเลย เหมือนเราลอยอยู่เหนือพื้นนิดๆ เป็นเหมือนพลวัตในความเงียบ หรือ dynamics within stillness นะครับ คุณค่าแบบนี้เครื่องยนต์สันดาปมันให้ไม่ได้
อืเหมือนการเคลื่อนที่ที่มันสงบ นุ่มนวล ลื่นไหล เข้าใจแล้วค่ะ แล้ว Ecstasy ล่ะคะ ฟังดูตรงข้ามกันเลยนะคะเนี่ย
ตรงข้ามกันแบบสุดขั้วเลยครับ Ecstasy คือความรู้สึกตื่นเต้น เร้าใจ แบบว่าอะดรีนาลีนพลุ่งพล่านจากการตอบสนองที่มันฉับไวปานสายฟ้าแลบเลย อัตราเร่งแบบดึงหน้า แรงบิดมหาศาลที่มาทันทีที่เราสั่งจากมอเตอร์ไฟฟ้า ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ Outlier Concept เนี่ยเขามีมอเตอร์ขับเคลื่อนทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเลยนะครับ ควบคุมแบบอิสระต่อกันด้วย นี่คือจุดที่น่าสนใจมากจริง ๆ
โอ้โห ขับเคลื่อนสองล้อ แบบนี้การถ่ายทอดกำลังลงพื้นก็คงทำได้เต็มที่แล้วก็แม่นยำมากๆเลยสิคะ มันเหมือนเอาความสงบนิ่งของ gliding มาเจอกับความดุดันเร้าใจของ ecstasy ซึ่งมันเป็นไปได้ก็เพราะระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ควบคุมได้ละเอียดมากๆนี่เอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ความเงียบและการควบคุมที่แม่นยำเนี่ยทำให้มันผสมผสานความรู้สึกที่ต่างขั้วมากๆ สองอย่างนี้เข้าด้วยกันได้ และองค์ประกอบสุดท้าย low หรือความต่ำก็เข้ามาช่วยเสริมทั้งสไตล์แล้วก็ประสบการณ์ให้มันเด่นชัดขึ้นมาอีกครับ
Low นี่คือตัวรถที่เตี้ยหรือว่าตำแหน่งคนขี่ที่ต่ำลงคะ
เน้นนี่ตำแหน่งคนขี่ต่ำเป็นพิเศษเลยครับผม คือด้วยความอิสระในการวางแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์เนี่ยทำให้เขาสามารถกดเบาะนั่งลงได้ต่ำกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปมากๆเลย การที่จุดสะโพกของเราต่ำลง ระดับสายตาต่ำลง มันสร้างมุมมองแล้วก็ความรู้สึกตอนเร่งความเร็วที่มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
แต่ว่า การทำให้มันต่ำอย่างเดียว ตัวรถมันอาจจะดูไม่สมส่วนหรือเปล่าคะแบบดูแบนๆไปไหม
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ทีมออกแบบเขาก็เจอเหมือนกันครับ คือถ้าลดความสูงทั้งหมดลงเท่า ๆกันเนี่ย รถมันก็จะดูแบนๆ แป้ๆ ไปหมดเลย เขาก็เลยแก้ด้วยการเพิ่มมวล หรือความหนา ความบึกบึน ให้กับส่วนหน้าของรถเพื่อให้มันดูหนักแน่นขึ้น แล้วก็เป็นเน้นให้ตำแหน่งเบาะนั่งที่ต่ำมากๆของคนขี่เนี่ยมันเด่นขึ้นมาแทน ก็เลยเกิดเป็นสัดส่วนที่ดูแปลกตา แต่ก็ดูทรงพลังครับ
แล้วมีดีไซน์ส่วนอื่นๆ มาช่วยเสริมเรื่อง low หรือความต่ำนี้อีกไหมคะ
มีครับ คือพนักพิงแบบ bucket หรือ Bucket Backrest นะครับ ที่นอกจากจะช่วยรองรับแรง G ตอนเร่งความเร็วแรงๆ แล้วเนี่ย ยังให้สัมผัสการควบคุมแบบใหม่ด้วย คือมันช่วยให้เราใช้สะโพกเป็นแกนในการเข้าโค้งได้ง่ายขึ้น ให้ความรู้สึกที่ต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่วไปมากๆ เลยครับ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เรื่องความประหลาดใจและความตื่นเต้นที่ฮอนดาเขาตั้งเป้าไว้นะครับ
พนักพิงแบบ bucket บนมอเตอร์ไซค์ฟังดูแปลกใหม่มากค่ะ แต่ก็น่าจะช่วยเรื่อง feeling การควบคุมในท่านั่งต่ำๆได้ดีจริง ๆ นะคะ นอกจากเรื่องรูปทรงแล้ว มีอะไรเกี่ยวกับพวกพื้นผิวหรือวัสดุที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ตัวถังเขาใช้พื้นผิวที่ค่อนข้างเรียบเนียนนะครับ ชวนให้สัมผัส แล้วก็มีความโปร่งใสคล้ายๆ ควัน หรือ smoky clear bodywork เพื่อให้มองเห็นการจัดวางองค์ประกอบข้างในที่เป็นเอกลักษณ์ของ EV ได้ เช่น พวกช็อคอัพแนวนอนที่วางไว้กลางๆ ค่อนไปทางล่างของแชสซีสเป็นการผสมผสานความนิ่งสงบภายนอก กับกลไกที่ซับซ้อนที่อยู่ข้างในครับ
เห็นว่าดูล้ำยุคมาก ๆ เลย
ใช่ครับ บริเวณ handy เขาออกแบบมาให้ดูสะอาดตามาก ๆ เลย แผงหน้าปัดก็เพรียวบาง แล้วก็กว้างทำให้ทัศนวิสัยด้านหน้ามันดูเปิดโล่ง กระจกมองหลังก็เป็นแบบกล้องหรือ Camera Mirror System ที่แสดงภาพบนจอแทนทำให้ไม่มีก้านกระจกเดิม ๆ มายื่นเกะกะสายตา
กระจกกล้องนี่เหมือนในรถยนต์รุ่นใหม่ ๆ เลยนะคะ แล้วตัวหน้าจอ GUI หรือ Graphical User Interface ล่ะคะ มีอะไรพิเศษบ้าง เห็นว่าเป็นส่วนสำคัญของประสบการณ์ใหม่ที่ว่านี้เลย
ครับ GUI นี่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญมาก ๆ เลยครับ มันไม่ใช่แค่หน้าปัดบอกความเร็วธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของ HMI หรือ Human Machine Interface ที่ซับซ้อนขึ้นมาก เขาออกแบบมาให้แสดงข้อมูลอย่างชาญฉลาดเลย เช่นแสดงมุมเอียงของรถแบบเรียลไทม์หรือลดข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้ผู้ขี่จดจ่อกับการขับขี่ได้เต็มที่จริง ๆ
อ๋อ แสดงว่ามันเชื่อมโยงกับเซ็นเซอร์ต่างๆ ของตัวรถ แล้วก็เอามาแสดงผลให้เราเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ ตัวคลัสเตอร์หรือหน้าจอเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ จอบนจะแสดงข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็น เช่น ความเร็ว สถานะแบตเตอร์ อะไรพวกนี้ ส่วนจอล่างจะแสดงพวกการตั้งค่าโหมดต่างๆ การปรับแรงบิดของมอเตอร์หน้าหลัง หรือข้อมูลการทำงานของล้อตามสภาพถนนณตอนนั้นเลย ทำให้เราเห็นภาพเลยว่ามอเตอร์แต่ละตัวมันทำงานยังไงอยู่ ตอนที่เราเปลี่ยนโหมด ก็จะมีกราฟิกแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงกำลังขับเคลื่อนให้เห็นชัดๆ เลยด้วยครับ
โห ละเอียดขนาดนั้นเลย แล้วที่บอกว่ามันเชื่อมโยงข้อมูลส่วนตัวของผู้ขี่ได้ด้วยล่ะคะ อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก ๆ คือระบบมันสามารถปรับแต่งการควบคุมรถให้เข้ากับระดับทักษะของผู้ขี่แต่ละคนได้เลย หรือแม้กระทั่งแนะนำจุดหมายปลายทางที่น่าจะเหมาะกับตารางเวลา หรือความชอบส่วนตัวของผู้ขี่คนนั้น ๆ ได้ด้วย
โอ้โห นี่มันก้าวไปอีกขั้นของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับรถเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เราตั้งค่ารถ แต่รถมันปรับตัวเข้าหาเรา แล้วยังแนะนำสิ่งใหม่ ๆ ให้ได้อีก
ใช่ครับ มาแสดงให้เห็นเลยว่า Honda มองไปไกลกว่าแค่เรื่องสมรรถนะทางกายภาพของรถแล้ว แต่ยังรวมไปถึงประสบการณ์ด้านดิจิทัลที่เชื่อมโยงกับผู้ขี่โดยตรงด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประสบการณ์ใหม่ที่เขาพูดถึงกัน
ขอกลับมาที่ความท้าทายในการออกแบบนิดนึงค่ะ การจะสร้างสัดส่วนที่มันแปลกใหม่แบบเนี้ยโดยเฉพาะกับรถ EV ที่มันยังไม่มีบรรทัดฐานชัดเจน เหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปหรือ ICE เนี่ย มันยากไหมคะ
คุณซึซุมิเขาก็ยอมรับเลยครับว่าท้าทายมาก โดยเฉพาะเรื่องสัดส่วนกับความรู้สึกถึงขนาดหรือ sense of scale คือรถ ICE เนี่ยมันมีทฤษฎีความงามมีรูปแบบที่สั่งสมกันมานานแล้ว แต่ Outlier เนี่ยตั้งใจจะฉีกกรอบนั้นออกมาเลย ก็เลยต้องลองผิดลองถูกกันเยอะมากครับ ในการปรับสมดุลระหว่างความยาวฐานล้อ ความสูง ความหนาต่างๆ เพื่อหาสัดส่วนใหม่ที่มันดูดึงดูดใจสำหรับรถ EV โดยเฉพาะ
เหมือนต้องมาเขียนตำรากันใหม่เลยนะคะ ในบางแง่มุม แล้วในมุมมองของคุณซึซึมิ อะไรคือจุดแข็งของ Honda ในการบุกเบิกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ทั้งๆที่ตลาดยังถือว่าใหม่มากๆอยู่คะ
เขาบอกว่าการที่มันยังไม่มีคำตอบที่ถูกต้องแบบตายตัวนี้แหละครับ คือจุดแข็งที่สำคัญของ Honda เลย เพราะมันเปิดโอกาสให้สามารถสร้างคุณค่าใหม่ๆขึ้นมาได้ ในดินแดนที่ยังไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน Honda เองก็ใช้ความเชี่ยวชาญที่มีจากรถ ICE มาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ วัสดุใหม่ๆ และวิธีการผลิตใหม่ๆ อย่างจริงจังมากๆครับ
การที่ยังไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว กลายเป็นโอกาสในการสร้างความแตกต่างสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา
ประมาณนั้นเลยครับ และอีกจุดแข็งหนึ่งก็คือความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ของ Honda เอง ทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์ เครื่องยนต์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ทำให้สามารถดึงเอาความรู้ข้ามสาขามาใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก อย่างที่คุยกันไปตอนต้นเรื่องวายกายาที่มีคนจากหลายฝ่ายเข้ามาช่วยกันคิด หรือการไปคุยกับทีมรถยนต์เรื่องระบบส่งกำลังไฟฟ้า หรือไปคุยกับวิศวกรที่ทำ Honda Riding Assist ที่เป็นเทคโนโลยีช่วยการทรงตัว อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ การผสมผสานความเชี่ยวชาญข้ามสายงานนี่เอง ที่เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสรรค์รถ EV ในแบบฉบับของ Honda
เขาเชื่อแบบนั้นเลยครับว่าแนวทางที่มันครอบคลุม แล้วก็กล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดแบบนี้ จะทำให้ Honda สามารถนำเสนอสิ่งที่แตกต่าง และน่าตื่นเต้นมากๆในยุคของ EV ได้ครับ
ฟังดูแล้ว EV Outlier Concept นี่เป็นมากกว่าแค่รถต้นแบบจริง ๆ นะคะ มันเหมือนเป็นการประกาศทิศทางแล้วก็ปรัชญาใหม่ของ Honda ในโลกของยานยนต์ไฟฟ้าเลย
ใช่ครับ เป็นการนำเสนอปรัชญาการขับขี่แบบใหม่เลยที่สรุปได้ด้วย 3 แนวคิดหลักๆ ที่คุยกันไปคือ gliding ความนุ่มนวลลื่นไหลเงียบสงบ ecstasy ความเร้าใจ การตอบสนองที่ฉับไวมากๆจากมอเตอร์คู่ แล้วก็ low ประสบการณ์การขับขี่ที่ได้จากตำแหน่งท่านั่งที่ต่ำเป็นพิเศษ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะอิสระในการออกแบบที่ EV มอบให้ บวกกับกระบวนการพัฒนาที่ไม่เหมือนใครของ Honda อย่างเวกายา แล้วก็การผสมผสานความรู้ข้ามสายงาน แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาในการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆ จริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนข้อจำกัดเดิมๆ ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ ความเป็นไปได้ใหม่ๆขึ้นมา
ทีนี้มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ชวนให้คิดต่อเหมือนกันค่ะ คือเรื่อง GUI หรือ HMI ที่มันล้ำสมัยมาก ๆ ที่ไม่ใช่แค่แสดงผลข้อมูล แต่ยังเชื่อมโยงข้อมูลส่วนตัว ปรับแต่งการควบคุมให้เข้ากับเรา แถมยังแนะนำจุดหมายปลายทางให้ได้อีกด้วย
ครับ ประเด็นนี้มันเปิดคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างผู้ขับขี่ ตัวรถ แล้วก็โลกดิจิทัลในบริบทของมอเตอร์ไซค์เลย
ใช่ค่ะ การผสมผสานกันตรงนี้มันจะลงลึกไปได้ไกลแค่ไหนกันนะ นอกเหนือจากเรื่องการตั้งค่าสมรรถภาพส่วนบุคคล หรือระบบนำทางที่ฉลาดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ หรืออาจจะรวมไปถึงปฏิสัมพันธ์ของเรากับโลกรอบตัว ผ่านมอเตอร์ไซค์ที่เราขี่ไปได้อย่างไรบ้างในอนาคต
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อน่าสนใจมากครับว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะเข้ามาเสริมสร้าง หรืออาจจะถึงขั้นเปลี่ยนนิยามของการขี่มอเตอร์ไซค์ที่เรารู้จักกันไปเลยก็ได้ในอนาคตนะครับ น่าติดตามจริง ๆ ครับ